เชอรี่จัง
ดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้จะไปเดิน หาดู โอ้วัวครับวัว โอ้จะไปดูแหล่งอาหาร ตรงไหนน่ากินตรงไหนมีทำเลอาหาร เออเชอรี่เห็นวัวละ งดก่อนวันนี้งดเล่นน้ำ เราจะไปสำรวจ ดูซิว่าที่ตรงไหนบริเวณไหนเขาตัดอ้อยกันบ้าง โอ้เดินเลาะไปเลยเนี่ย ไป ไปไป โรซี่ อ่ะ บ่อน้ำเคยเล่น ไม่สนใจ ไปเลย เออ เดิน เดินแบบ <laughs> ไปอย่างเดียว ไม่รู้จะไปไหน นี่ไงครับป่าอ้อย ป่าอ้อย มันสำปะหลัง ปีนี้ย่ำแย่นะครับมันสำปะหลังนะครับ <laughs> ราคาตกต่ำมากเลยนะครับโอ้ยแต่หน่อยไอ้ปลูกกับเขาทีนึงก็มีปัญหาอีกเนาะ ปีที่แล้วปลูกไม่เกิดก็ให้เขาทำ ราคาดีจ้อย สามบาทเกือบสี่บาทปีนี้บาท เก้าสิบแปดสิบสูงสุดแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วไปไป ครับผม มาถึงป่าอ้อยนะครับผม อ้อยที่เขาตัด หาเลาะดูนะครับ กินหญ้าไปเรื่อย หญ้าแก่หมดแล้วคมนิด โอ้ยจุดไฟเมื่อคืนนี่ต้น ป่านี่จุดไฟเมื่อคืนนี่เอง สงสัยจะปลูกใหม่ว่ารีบ จะปลูกใหม่ว่าคือ เผา กินของหวานนี่ อันนี้กินใบอ้อยมั้ย ใบอ้อยตรงนี้ มา มันมา โอ้ยเจ็บไปหมดแล้ว เก็บเอา กินใบกด เอา เก็บเก็บเก็บ เอา ใบสดไปกินเบิดมา มา เก็บ เอิ้น กินไป อี ฮะ เอามากินถึงที่เลย ไม่ได้เก็บไปให้กิน เอา ลำมันอีก มาหันมาตรงนี้ เอิ้นเอา เก็บกินมาใบอ้อยอึดยาวสิ ยอดอ้อย หอมๆตัว พามากินถึงที่ตัวนี้ บุฟเฟ่ ไม่ต้องไปกินที่บ้าน เข้ามาเลยลุยเลย อืมอืม ถอย ชอบส่วนไหน ส่วนใบส่วนปลาย หอย เขียวตุน นี่ก็บุฟเฟ่ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ วันหยุด ออกหาเล่น ค่ำๆค่อยกลับ ไม่รีบ ลีลาคันเทพเนาะลี่เธอ กินนี่ อยากก็มีเวลามากเลยเนี่ย กินแบบโอ้โห กว่าจะได้แต่ละ ยอด แต่ที่อยู่บ้านไม่ใช่อย่างงี้เด้อ พามากินถึงที่เลยนี่ดู อ้อยเขาตัดไว้ อ้อยไฟอ้อยไฟเผา เมื่อคืนนี้พอได้ยินเสียงเปาะแปะเปาะแปะ ไฟ มา เร็ว มา เอา โอ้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  ไม่ได้มา ไม่ใช่จะได้กลับบ้านจะเดินนี่เดี๋ยวพอเดินหากินแบบนี้ ของกินเยอะแยะเลยให้กินอะไรแบบนี้ ฮะ กินไปไหนอื่น โอ้ เดินแต่แท้ ยอดอ้อยก็มีหน่ออ้อยก็มี เอ๊ะ ดูอะ ไปเด็ดอะไรอย่างนั้น แล้วแล้วแล้ว พาไปยังไงนี่ ฮักเอิญนออ้อย โอ้ มา มา อืม ต้องกินเดินตลอดเอามันจะล่มนี่มา กินบนลมดินทรายนี่ มา เอิญ เฮา สดเลยนี่มา สดอยู่ด้วยกัน เอิญ นั่น สดๆเลยจ้านี่สดๆเลย สดๆเลยยอดอ้อยสดๆเลยเอา กินไปวะวันนี้ เออนิ่งแล้วนิ่งแล้ว เข้ามากินในร่ม สดด้วยตรงนี้สดด้วย ไฟไม่ได้ไหม้ ออกมากินข้างนอกนี่เรื่อยๆก็มันดีเนาะ นั่งเฝ้ากันที่ ชื่นใจลิออกมาข้างนอกอยากออกมาจังนี่เห็นออกมาอย่างนี้ก็ดีเลยเนาะ อยู่แต่ในบ้านอึดอัด <laughs> ออกมาทั้งวันเย็นค่อยกลับนี่ คน แต่ก่อนคนแก่แต่ก่อนก็ห่อข้าวมาเลี้ยงแต่เช้าเย็นก็พาเข้าบ้าน เฒ่าผู้แก่ ห่อข้าวมาเลี้ยง เสร็จก็เข้าบ้านตอนเย็น ค่ำๆค่อยไปก็ได้วันนี้ไม่รีบไม่รีบ ไม่มีล้างผลไม้ไม่มี เตรียมอะไรเลยสบายสบายโอ้ ลืมไปว่า <laughs> ที่ยืนยังไม่ได้เคลียร์เลย เดินกินอย่างอร่อยอร่อยเลยเอา เย็นสบายด้วยตอนนี้ยอดอ้อยสดมาก มุมนี้ไม่โดนไฟ สดมาก ออกทางไหนหรอ มาเข้ามา ไปไปเข้าบ้านเถอะ เดิน กลับไปกลับมานี่มา นั่น ได้อะไรติดมือมา มา ไปไปเข้าบ้าน อืม นี่ยาดอกอันนี้ก็ไปกินนี่ยานี่ โอ้ ไป ชอบแบบไหนกินแบบนั้นแหละ โอเคนะครับผม กลับบ้านเลยนะครับแม่ๆเข้าบ้าน จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ